สวัสดีจ้าวันนี้เราก็มาอยู่กับครอบครัวตัวซนกันอีกแล้วนะทุกคนและเย้ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมา
แนะนำร้านกัน
จ้าทุกคน เย้ ไม่รู้ว่าเราพูดเย่กี่รอบแล้วนะโอเคเราไปเริ่มแนะนำกันที่แรกกันเลยดีกว่าเนาะมามิ
โอเค
ไปกันจ้า ที่แรกนะทุกคนก็จะเป็นที่ มามิมานี่ใส่สีมาตรงนี้หน่อยที่แรกก็จะเป็นที่อะไรเอ่ยมามิ
ที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่หน้าเคาน์เตอร์นั่นเอง
ถูกต้องแล้วทุกคน ถ้าใครทายถูกนะคะ ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยเนาะเนาะมามีพร้อมหรือยังที่จะไปที่ที่สอง
พร้อมมากจ้า
โอเคมามีเดี๋ยวเราไปที่ที่สองกัน
ไปกันจ้า
โอเคมามีพร้อมแล้วแล้วทุกคนพร้อมยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยไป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  ที่ที่สองเนาะทุกคนก็จะเป็นที่ที่เท่าไหร่เอ่ยมามี
ที่นั่งฟรีจ้ะ
ถั่วต้มจ้ะทุกคน มามีหนูขอถามหน่อยได้ไหมที่นั่งเนี้ยมีประโยชน์อย่างไรเอ่ย
ที่นั่งกินฟรีสำหรับคนที่ไม่มีตังค่ะ
ถั่วต้มแล้วค่ะทุกคน ใครที่ทายถูกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพวกเรานะคะ มาดูที่ที่สามกันค่ะ ที่ที่นี้ก็จะเป็นที่ที่สายฟรี หรือว่าที่ที่ไม่มีตังค์เหมือนเดิมนะคะ ที่ที่สี่ที่ที่ VIP นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยดีกว่ามามิ
โอเค
ไปขึ้นไปกันเลยดีกว่าน่ะ ที่ที่สี่เนาะก็จะเป็นที่ที่โต๊ะละ
ต่อไปที่ที่สี่นะคะ โต๊ะละ 3,000 บาทนั่นเอง
ถั่วต้มแล้วจ้ะทุกคน ที่ที่ห้านะก็จะเป็นที่ที่โต๊ะละเท่าไหร่เอ่ยมามิ
โต๊ะละ 10,000 บาทนั่นเอง
ถั่วต้มแล้วจ้ะทุกคน ส่วนโต๊ะที่เรานอนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะฟรีนั่นเอง ส่วนโต๊ะนี้ค่ะก็จะเป็นโต๊ะละเท่าไหร่เอ่ยมามิ
30,000 บาทจ้า
ใช่เพราะตัวมันพิเศษมาจากนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนั่นเองค่ะมาเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ ส่วน หมอนเนี่ยหมอนมันก็นำแบบคือมันหายากมากอะหมอนนะคือมันหายากมากเลยทุกคน มันจะเป็นแบบมันหายากมากอะหมอนแบบ ลายม้าลายอะเนาะแล้วก็จะมีโต๊ะด้วยเนาะก็รวมๆนะถ้านั่งสองคนก็จะ60,000
ลายม้าลาย
บาทนั่นเอง โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวเรา ไปดูที่นั่งของหรือว่าที่สำคัญของคู่รักกันเลยดีกว่ามามีพร้อมหรือยัง
พร้อมจ้าลูกสาว
โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่ามามีแล้วมามีแปลงร่างอะไรแล้วเนี่ยหลายรอบแล้ว
เปลี่ยนชุดจ้า ไม่ใช่เป็นปีศาจสักหน่อยที่จะแปลงร่างอะนะ
โอเคผ่านไปมามีเดี๋ยวเราไปดูที่ที่คู่รักกันเลยดีกว่าเนาะมามี
ไปจ้า
ที่มันแบบคู่รักยังไง แล้วก็อีกอย่างนะจะเป็นแบบมันจะ VIP นะทุกคน VIP ไม่ได้ทุกอันเนาะแต่ว่าเราจะไปดูกันดีกว่าทุกคน ถ้าจะถามว่า VIP ยังไงมามิ
VIP เพราะว่าคู่รักมันเป็นที่พิเศษนั่นเอง
ถั่วต้มจะมามี ใครทายถูกว่าคู่ที่รักเนี่ย มันเป็นที่พิเศษเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ล่างคลิปนี้เลยนะทุกคนว่าพิมพ์ว่าถูกกี่ที่ถูกกี่เท่าไหร่พิมพ์เลขมาเลยทุกคนไม่ต้องพิมพ์เป็นตัวอักษรเนาะมันจะแบบเดี๋ยวจะทำให้ทุกคนเมื่อยเนาะช่วงนี้เรา สงสารทุกคนนะคะแล้วที่คู่รักอ่ะมันแบบมัน VIP ทุกจุดหรือเปล่าแล้วมัน VIP กี่จุดหมามิ
2 จุดนั่นเองจ้า
ถั่วต้ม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 แล้วจ้ะทุกคน
ที่แรกก็จะเป็นที่นั่งรูปหัวใจนั่นเองจ้า
ถั่วต้มแล้วจ้ะทุกคน หมามิเรามานั่งกับหนูหน่อยสิหมามิเดี๋ยวเรามาทดลองให้ทุกคนดูกัน
โอเคจ้าลูกสาว
โอเคค่ะหมามิเป็นยังไงเห็นไหมมันก็จะเป็นที่นั่งรูปหัวใจนั่นเองเพราะว่าเห็นไหมมันจะแบบ มันจะเป็นแต่ ถ้าหัวใจที่นั่งยังเป็นที่หัวใจเลยทุกคนตรงนี้ที่พิเศษไหม
ที่พิเศษนั่นเองจ้า
ถั่วต้มจ้ะทุกคน เป็นไงล่ะหมาไม่ติดเลยใช่ไหมล่ะหมามิ เวลาหมามิอยู่กับพ่อหมามิชอบมานั่งตรงนี้ใช่ไหมหมามิ
ใช่แล้ว
เห็นไหมทุกคนหมามิชอบมานั่งตรงนี้กับพ่อเนาะเดี๋ยวเราไปดูที่นั่งของที่รักที่ที่สองกันเลยดีกว่าเนาะหมามิเนาะ
โอเคจ้า
ไปกันจ้า เย่ถึงแล้วทุกคน ตรงนี้คือที่อะไรเอ่ยหมามิ
เครื่องร่อนนั่นเองจ้า เอาไว้นั่งสองคน
ถั่วต้มจะหมามิ เดี๋ยวเรามาทดลองให้ FC ดูกันดีกว่าได้ไหมหมามิ
ได้จ้าลูกสาว
โอเคจะหมามิ โอเคค่ะระหว่างรอนะคะเรามาเราเครื่องร่อนกันมันดีกว่าพูดถึงก็มาปุ๊บเลยหมามิขึ้นมา
โอเคจ้า
เดี๋ยวหนูขึ้นไปด้วยก่อนหมามิแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาทางขึ้นไม่เจอ โอเคเครื่องร่อนกำลังบิน ลุกขึ้นแล้วกระโดดวู้ โอเคอ่ะหมามีไปไหนแล้วเนี่ยหมามีลงมา
กำลังลงจ้า
ดุนแบบมาแล้วทุกคน โอเคค่ะหมามีเรามาดูที่สุดท้ายกันเลยดีกว่าที่สุดท้ายคือที่อะไรคะหมามีเอาหมามีติดอะไรอ่ะหมามีเอาหมามีดับเดี๋ยวนะหมามีดับทุกคน โอเคทุกคนมาดูที่สุดท้ายกันดีกว่าอ่ะที่สุดท้ายนะทุกคนหมามีวิ่งมาก็ปาไปหลายนาทีเลยนะไม่ก็วิอ่ะโอเคนะคะ ที่สุดท้ายก็จะเป็นที่นั่งฟรีนะคะ ก็จะ เป็นแบบ ยังไงอ่ะคือมันจะเป็นที่นั่งฟรีนะคะ ทางแบบอันนี้นะคะก็จะสามารถนั่งได้2คนนะคะ3คนไม่ได้นะอีกคนหนึ่งนะคะ ต้องไปนั่งอีกที่หนึ่งนะคะ เอาละค่ะ มา สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะมามีมานี่สิมามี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 ถ้ามามีไม่ลุกขึ้นมาหนูไม่ช้อปปิ้ง หนูไม่ช้อปปิ้งให้มามีนะ ถ้ามามีไม่ลุกขึ้นมา เน่มามีหนูไม่ชอบหนูไม่ซื้อของให้มามีแล้วนะ
กำลังไปกำลังไป
<laughs> ทุกคนบอกมาบอกทีคือมาทีเลยอะทุกคน เอาล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายรักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า